ราคา POCO F7 Pro 5G จอใหญ่ 6.67 นิ้ว ชิป Dimensity 7025 Ultra ราคาเริ่มต้นเพียง 6,999 บาท เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันนะครับว่าเขาให้อะไรมาบ้าง หน้าจอนะครับเป็น AMOLED 6.67 นิ้ว เป็นขนาดแบบ Full HD เลยนะ ความสว่างสูงสุด 2,100 nit อัตรา refresh 120 Hz เลย มากับชิป MediaTek Dimensity 7025 Ultra 6 นาโนเมตรนะ จับคู่กับแรม 2 ขนาดมี 6 GB กับ 8 GB Storage ก็ 128 GB กับ 256 GB ครับ สำหรับกล้องหลังเนี่ยจะให้มา 2 ตัว เลนส์หลัก 50 ล้านพิกเซล เลนส์ของทาง Sony ด้วย กล้องที่ 2 วัดระยะ Depth Sensor นะครับ 2 ล้านพิกเซล กล้องหน้าให้มา 20 ล้านพิกเซลเลย ลำโพงคู่นะครับ Dolby Atmos ด้วย แบตเตอรี่ให้มา 5,110 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จเร็ว 45 วัตต์เลย มาพร้อมการเชื่อมต่อ 5G Wi-Fi 5 Bluetooth 5.3 เป็นพอร์ต Type C นะ แล้วก็มีช่องหูฟัง 3.5 อยู่ครับ ส่วนสแกนลายนิ้วมือเนี่ยจะอยู่บนหน้าจอเลยนะ แล้วก็ทนทาน IP64 ด้วย สำหรับ 4 ตัวเครื่องนะครับ ก็จะมี 3 สี มีสีเขียว สีเงินนะ แล้วก็สีม่วง และในส่วนราคานะครับ ความจุแรม 8 ROM 256 อยู่ที่ 6,999 บาท และตัวความจุแรม 12 ROM 256 อยู่ที่ 7,999 บาทครับ และนี่ผมก็อ่านข่าวจากช่องดอยแซนนะครับ ขอบคุณครับ